สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ปู้จะชวนมาทำน้ำซอสผัดไทยค่ะ น้ำซอสผัดไทยสูตรนี้นะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะก็อยากจะขอให้เปิดใจค่ะ อาจจะไม่ใช่สูตรน้ำผัดไทยแบบโบราณแท้ๆนะ เพราะว่าเรามีการเพิ่มส่วนผสมอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะคะ อย่างเช่นตัว Ketchup หรือว่า ซอสมะเขือเทศ หรือว่าพริกป่นปาปริก้าค่ะ สูตรที่ให้นี้เป็นสูตรเล็กนะคะสำหรับคนที่ทำรับประทานที่บ้านก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าเอาไปผัดได้หลายจานทีเดียวค่ะ แต่สำหรับคนที่จะทำ ไปเป็นอาชีพนะคะ ก็เบิ้ลสูตรเอาเองนะ ตั้งกระทะไฟกลางนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เดี๋ยวเราจะเจียวตัวหอมแดงก่อนนะ จากนั้นก็ใส่หอมนะคะ ใส่หอมแดงลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆค่ะ เราต้องการความหอมนะคะ ให้ตัวกลิ่นอโรมานะ ของตัวหอมเจียว ของตัวหอมแดงเขาออกมาค่ะ ในระหว่างที่เจียวหอมนะ ปู้จะขอมาแนะนำตัวน้ำมะขามเปียกค่ะ คือตัวน้ำมะขามเปียกปู้ไม่ได้คั้นเองนะ แต่ว่าจะให้ดูค่ะว่าใช้แบบไหนนะคะ ปู้ใช้แบบขวดนะ อันนี้ซื้อใช้จริงไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ พอดีไปเจอที่ห้างค่ะ น้ำมะขามเปียกเข้มข้นฉั่วห้าเสงค่ะ ใครที่เคยใช้อะไรนะ ตัวน้ำพริกเผานะคะ ยี่ห้อนี้น่าจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ เขามีชื่อเสียง พอดีเขามีออกตัว Product ตัวนี้นะคะ พอดีไปเจอที่ห้างก็เลยเห็นมันสะดวกดีค่ะ เลยเอามาใช้นะคะ เดี๋ยวให้ดูความเข้มข้นนะคะ เนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สำหรับคนที่ต้องการประหยัดเวลาไม่ต้องมาคั้นน้ำมะขามเปียกเองนะ ขอแนะนำเลยค่ะ หอมเจียวนี่นะ เราจะเจียวจนเหลืองหอมเลยนะคะ จนเหลือง ไฟกลางๆไม่ต้องแรงมากค่ะ พอหอมแดงเราเริ่มเหลืองดีแล้วนะ ปู้จะใส่ตัวไชโป๊สับนะคะ ลงไปผัดด้วยค่ะ ต้องการให้เขาโดนน้ำมันผัดในน้ำมันนานๆนะคะ จะได้มีความหอมๆเกรียมๆ นี่ค่ะ ผัดไปด้วยกันนะคะ จนกระทั่งหอมนะคะ เหลืองนะคะ แล้วก็เกรียมๆนิดๆค่ะ อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวของปู้เลยค่ะ นี่ค่ะ ปูผัดมาอีกสักครู่หนึ่งแล้วนะคะ ประมาณ 3-4 นาทีค่ะ เนี่ยตัวหอมของเรานะคะ หอมแดงของเราหอมมากๆ ผัดกับไชโป๊หวานนะคะ หอมนะคะ ส่งกลิ่นหอมมากๆเลย จากนั้นนะคะ ก็จะใส่ตัวน้ำตาลมะพร้าวค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปละลาย ขอให้เลือกเป็นน้ำตาลมะพร้าวแบบแท้นะคะ เขาจะมีความหอม ความหวานหอมแบบนวลๆนะคะ ตามสไตล์ของ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ จะไม่ได้หวานแหลมนะ เหมือนน้ำตาลทรายค่ะ ขอให้เลือกซื้อจากแหล่งที่ไว้ใจได้ก็แล้วกันค่ะ นี่ค่ะ ละลายน้ำตาลนะคะ นี่นะคะ เคี่ยวนะคะ เคี่ยวน้ำตาลนะคะ ให้เขาละลายดีนี่นะคะ แล้วก็ให้เขาเป็นสีคาราเมลนิดๆ ต้องระวังนิดนึงนะคะ อย่าให้เลยจุด อันนี้ไปไม่งั้นก็จะไหม้ขมนะคะ ปูชอบเคี่ยวน้ำตาลเนี่ยค่ะ ให้เป็นสีคาราเมลนะคะ ต้องระวังนิดนึง แล้วก็ต้องคุมไฟให้ดีๆด้วยค่ะ ปรุงรสชาติได้เลยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำปลานะคะ เติมน้ำเปล่าด้วยค่ะ ก็เอาแบบความข้นนะคะ กำลังดีนะ ซอสมะเขือเทศนะคะ เนี่ยคนให้ละลายเข้ากันดีค่ะ พริกป่นปาปริก้านะคะ เพื่อเพิ่มสีสันนะคะ เพิ่มสีสันเพิ่มเติมจากตัวซอสมะเขือเทศค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรประยุกต์นะคะ ที่ร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะคะ นิยมกันมากค่ะ เราจะเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะคะ จนกระทั่งตัวซอสเดือดนะคะ ให้เดือดอีกรอบนึงค่ะ ความเข้มข้นนะคะ ความข้นจะเอาประมาณไหนก็แล้วแต่เราชอบเลย แต่ก็ไม่ควรจะใสเกินไปหรือว่าไม่ควรจะข้นจนเกินไปนะคะ กะว่าความข้นนะคะ เวลาที่เราผัดนะคะ ตัวซอสนะคะ ไปเคลือบเส้นได้ดีค่ะ เติมน้ำเปล่าอีกนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ หลังจากที่ตัวซอสนะคะ เดือดอีกรอบหนึ่งนะ ก็จะเคี่ยวต่ออีกสัก 3-5 นาทีนะคะ ก็จะได้ ระดับความเข้มข้นนะคะ ของตัวซอสที่ผู้ต้องการพอดีเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะช่วยให้นะคะ หลังจากที่เราเคี่ยวสักระยะหนึ่งนะ จะช่วยให้ซอสเก็บรักษาได้นานเป็นเดือนเลยนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นได้ 2-3 เดือนเลยค่ะ เนี่ยนะคะ ให้ดูความเข้มข้นประมาณนี้ค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ เดี๋ยวพอตัวซอสเขาเย็นตัวลงนะคะ เขาก็จะมีความข้นอีกระดับหนึ่งค่ะ สูตรน้ำผัดไทยของปู้นะคะ จะไม่ได้ใส่กุ้งแห้งกุ้งฝอยลงไปในตัวน้ำซอสนะคะ เพราะว่าอาจจะมีหลายๆคนที่แพ้กุ้งรับประทานกุ้งไม่ได้นะคะ ก็อันนั้นเราไปแยกใส่ตอนที่เราผัดจะดีกว่าค่ะ น้ำมันติดกระทะนิดนึงนะคะ ก็จะใส่เส้นลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดนึงค่ะ เดี๋ยวจะผัดให้เส้นนุ่มก่อนค่ะ น้ำซอสผัดไทยนะคะ ประมาณสัก1ทัพพีค่ะ กุ้งแห้งนะคะนิดนึง แล้วก็ เต้าหู้ค่ะ ไข่ไก่นะคะ นี่ค่ะพอไข่เซ็ตตัวนะคะก็เกลี่ยขึ้นมาค่ะ บางคนเขาจะใส่ตัวถั่วลิสงลงไปนะคะแต่ว่าสูตรของปู้เองปู้ไม่ได้ใส่นะคะก็จะใส่ทีหลังนะเป็นเครื่องเคียงเอามาวางจัดจานเคียงจานนะคะ สุดท้ายค่ะ ใบกุยช่ายกับถั่วงอกนะใส่ไปนิดนึงนะคะ ผัดแป๊บเดียว 2-3 ทีนะคะก็ปิดไฟได้เลยค่ะ หรือว่าจะใส่เฉพาะตัวใบกุ้ยช่ายอย่างเดียวนะถั่วงอกก็กินดิบนะคะเอามาเคียงจานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะแล้วแต่ชอบแล้วแต่สไตล์ของใครของมันนะคะ แล้วก็ไปจัดแต่งนะคะด้วย พริกป่นนะคะพริกป่นน้ำตาลแล้วก็ถั่วลิสงคั่วนะคะโขลกหยาบๆนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมนะปู้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะรวมถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้นะขออวยพรให้รวยๆเฮงๆกันทุกๆคนนะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ